สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ยี่สิบ กฎเปิดใช้งานโหมดอสูรในตัวของคุณนะครับ มาชวนคุณให้หยุดเป็นคนที่นุ่มนิ่มแล้วก็อ่อนปวกเปียกเกินไปในการใช้ชีวิตสักทีนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตของคุณดูจะเหนื่อยกว่าคนอื่น คุณพยายามก็แล้ว แต่ว่าดูเหมือนคุณจะไม่ไปถึงไหนเสียที ข้างในของคุณรู้สึกอ่อนแรง ร่างกายเหมือนอ่อนปวกเปียก หัวใจก็ไม่อยากที่จะสู้ เหมือนแรงในตัวมันหายไปหมด คุณเหลือแค่ความสงสัยว่าทำไมคนบางคนถึงได้ดูเข้มแข็งเหลือเกิน ทำไมพวกเขาถึงเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในขณะที่เรายังคงย่ำอยู่กับที่หรือว่าไปอย่างช้าๆ หรือว่าคุณอาจจะเคยคิดว่าบางคนเขาคงมีพลังพิเศษบางอย่างที่เราไม่มี แต่ว่าความจริงก็คือคุณก็มีพลังนั้นอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ พลังที่เรียกว่าโหมดอสูรที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณ พลังที่ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ พลังที่ไม่สนเสียงคนดูถูกดูหมิ่น พลังที่คุณจะลุกขึ้นมาได้ในวันที่คุณไม่เหลือใคร แต่ว่าพลังนี้จะถูกฝังเอาไว้ลึกๆ เพราะว่าคุณถูกฝึกมาให้อ่อนโยนเกินไป คุณเลยลืมไปว่าชีวิตบางครั้งต้องใช้กรงเล็บ ไม่ใช่ใช้แค่หัวใจเท่านั้นนะครับ บทความนี้ไม่ใช่แค่เพียงแรงบันดาลใจ แต่ว่ามันคือคู่มือในการปลุกพลังดิบในตัวคุณให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณได้เปิดโหมดที่แข็งแกร่ง ดุดัน มีวินัย แล้วก็ทรงพลังในแบบที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตนี้ คุณพร้อมที่จะเปิดโหมดอสูรในตัวของคุณหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กฎข้อที่หนึ่ง อย่าคาดหวังอะไรจากใคร การคาดหวังคือกับดักเงียบที่กัดกินใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ยิ่งเราคาดหวังจากคนอื่นมากเท่าไหร่ เราก็เหมือนยิ่งมอบอำนาจควบคุมอารมณ์ให้กับคนนั้นมากขึ้นเท่านั้น โลกนี้ไม่จำเป็นต้องหมุนไปตามที่เราคิด และคนอื่นก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของเรา ความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นแบบอื่น จงฝึกเป็นอิสระจากความคาดหวัง แล้วคุณก็จะพบอิสระจากความผิดหวังอย่างแท้จริงนะครับ อย่ารอให้ใครเข้าใจคุณ เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองให้มากพอนะครับ กฎข้อที่สอง คุณต้องหาเหตุผลที่หนักแน่นให้พบ ว่าทำไมคุณถึงต้องไปถึงเป้าหมายนั้นของคุณ เป้าหมายคือปลายทาง แต่ว่าเหตุผลคือแรงผลักดันที่ทำให้คุณเริ่มต้นในวันที่ไม่เหลืออะไรหรือว่าไม่มีอะไร หลายคนล้มลงกลางทางไม่ใช่ว่าเพราะขาดความสามารถ แต่ว่าเพราะเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเริ่มนั้นไม่แรงพอ คุณต้องมีคำว่า why หรือคำว่าทำไม หรือว่าคือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากพอ จนมันดึงคุณออกจากเตียงได้ในวันที่คุณอยากจะนอนแผ่อย่างอยากจะยอมแพ้ และก็ทำให้คุณทำสิ่งที่ยากๆได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ ยิ่งเหตุผลชัดเจนเท่าไหร่ เป้าหมายก็ยิ่งเป็นไปได้มากเท่านั้นนะครับ อยากรวยไม่พอต้องถามต่อว่าเพราะอะไรถึงอยากรวย และจะแลกมันมาด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กฎข้อที่สาม คุณต้องเตือนตัวเองถึงเป้าหมายของคุณในทุกวัน เป้าหมายไม่ควรอยู่แค่ในสมุดโน้ตที่จดเอาไว้ หรือว่าแค่คิดในใจเพียงผิวเผินแล้วก็ลืมๆมันไป แต่ว่าเป้าหมายมันจะต้องอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณต้องเห็นมัน คุณต้องนึกถึงมัน คุณต้องซึมซับมันในระดับที่แม้แต่ความฝันก็ยังต้องหมุนรอบสิ่งนั้น ยังต้องฝันออกมาเป็นสิ่งนั้น มนุษย์มักจะหลงทางเมื่อหลงลืมเป้าหมาย และเป้าหมายก็เลือนหายถ้าคุณไม่ได้ทบทวนมันทุกวันนะครับ เหมือนไฟที่เราต้องเติมฟืน ต้องเติมเชื้อเพลิงลงไป ถ้าคุณไม่เติมไฟก็จะมอดลงช้าๆ โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว เริ่มต้นวันแต่ละวันด้วยการทบทวนตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้จะพาฉันเข้าใกล้เป้าหมายได้ยังไงด้วยวิธีไหน กฎข้อที่สี่ รู้จักให้รางวัลตัวเองเมื่อไปถึงเป้าหมาย เราไม่ใช่หุ่นยนต์ การเดินทางที่หนักหน่วงต้องมีช่วงพัก และก็ช่วงที่เราต้องเฉลิมฉลองบ้างนะครับ รางวัลเล็กๆ เป็นการส่งสัญญาณให้สมองเราเชื่อมโยงว่า ความพยายามมีค่าเท่ากับความสุข และยิ่งคุณให้รางวัลตัวเองอย่างเหมาะสม สมองของคุณก็จะยิ่งจดจำความสำเร็จ และก็อยากที่จะสร้างมันซ้ำแล้วซ้ำอีก การให้รางวัลตัวเองนั้นไม่ต้องใหญ่ แค่ทำให้รู้สึกว่าเราได้มาไกลกว่าจุดเริ่มต้นก็เพียงพอแล้ว อย่ารอให้คนอื่นชื่นชม ยกย่อง หรือว่าเยินยอ ให้คุณเป็นคนปรบมือให้ตัวเองก่อนเสมอนะครับ กฎข้อที่ห้า อย่ารู้สึกผิดใดๆสำหรับสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าอยากได้ โลกใบนี้ชินกับการทำให้คนที่มีความต้องการชัดเจน กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปเสีย แต่ว่าความจริงแล้วการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มันคือความกล้าหาญในระดับที่สูงมากนะครับ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่ว่ามันคือการซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง อย่าปล่อยให้เสียงของโลกภายนอกดังเกินไปจนมากลบเสียงภายในของคุณนะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว คนที่ต้องใช้ชีวิตตามเป้าหมายที่คุณปล่อยทิ้งไปก็คือตัวคุณนั่นเองนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหัวใจของคุณต้องการอะไร นอกจากคุณเท่านั้น กฎข้อที่หก ทำสิ่งที่ควรทำ แม้ใจจะไม่พร้อม ทำสิ่งที่ต้องทำ ถึงไม่มีอารมณ์จะทำ มีหลายวันในชีวิตที่คุณไม่อยากจะลุกขึ้นจากเตียง วันที่ทุกอย่างดูหนักหนาสาหัสเกินไป และวันที่หัวใจกระซิบเบาๆว่า วันนี้ขอพัก แต่ว่าความสำเร็จไม่ได้เลือกคนที่รู้สึกดีอยู่ตลอดเวลา มันเลือกคนที่แม้จะรู้สึกแย่ก็ยังลงมือทำต่างหาก วินัยคือการกระทำซ้ำๆ แม้จะไม่มีแรงบันดาลใจ หรือว่าไม่มีอารมณ์จะทำ เพราะคุณรู้ว่าเป้าหมายสำคัญเกินกว่าที่จะปล่อยให้วันไหนผ่านไปอย่างไร้ความหมาย คนธรรมดารอให้อารมณ์พร้อมก่อน คนพิเศษสร้างผลลัพธ์แม้จะรู้สึกไม่พร้อม กฎข้อที่เจ็ด เก็บแผนการของคุณเอาไว้เป็นความลับ ไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้คุณจะเป็นมิตรกับคุณ และก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่เคียงข้างคุณจะหวังดีต่อคุณอย่างจริงใจนะครับ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ฟังคุณเพื่อที่จะได้รู้ว่าจะขัดขาคุณยังไง จะแทงข้างหลังคุณด้วยวิธีไหน ไม่ใช่เพื่อที่จะเข้าใจคุณนะครับ เส้นทางของคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่เข้าใจของใคร และยิ่งแผนของคุณเฉียบคมเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งควรต้องเก็บไว้ให้เป็นความลับมากขึ้น จนกว่าคุณจะแสดงให้เห็นจากผลลัพธ์ไม่ใช่คำพูด ความเงียบเป็นอาวุธของนักรบ และผลลัพธ์ที่คุณทำได้คือเสียงตะโกนที่ดังกึกก้องและได้ยินชัดเจนที่สุด ข้อ แปด จงขอบคุณชีวิตในทุกสถานการณ์ ใครก็ตามที่สามารถขอบคุณได้แม้ในวันที่ล้มเหลว คือคนที่อยู่เหนือสถานการณ์ ความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ แต่ว่ามันคือกลไกในการเอาชีวิตรอดทางอารมณ์ เพราะว่ามันเปลี่ยนความขมขื่นให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นสะพาน และเปลี่ยนวันที่แย่ให้กลายเป็นวันที่ยังมีค่า ฝึกหัวใจให้รู้จักขอบคุณ แล้วคุณจะมองเห็นแต่สิ่งดีๆ แม้ในความมืด ยึดหลักการง่ายๆนี้เอาไว้ก็คือ ถ้าคุณยังหายใจได้ ก็ยังมีสิ่งให้ขอบคุณเสมอ อย่างน้อย ขอบคุณลมหายใจของคุณ กฎข้อที่ เก้า ตัดทุกสิ่งที่ไม่พาคุณไปสู่เป้าหมาย ชีวิตคือพื้นที่จำกัด คือเวลาที่จำกัด คุณจะไม่สามารถแบกทุกอย่างไว้ได้ ถ้าจะไปไกล ผู้คน สิ่งของ ความคิด หรือแม้แต่กิจกรรมบางอย่าง ถ้ามันไม่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ จงตัดทิ้งไปอย่างไม่ลังเล เพราะว่าเวลาของคุณมีจำกัด และทุกสิ่งที่คุณให้ความสนใจ คือต้นทุนที่คุณต้องจ่ายไป เลือกสิ่งที่คุ้มค่ากับเส้นทางชีวิตของคุณ แล้วก็อย่ากลัวการปล่อยบางสิ่งไป เพื่อให้ได้บางอย่างมา การตัดทิ้งไม่ใช่การสูญเสีย แต่ว่ามันคือการสร้างพื้นที่ว่าง ให้สิ่งที่ใช่จริงๆ ได้เข้ามาในชีวิตของคุณได้ ถ้าไม่มีที่ว่างอยู่เลย ก็ไม่มีอะไรเข้ามาได้อีกแล้ว กฎข้อที่ สิบ อยู่ท่ามกลางคนที่มีความทะเยอทะยาน พลังของสภาพแวดล้อมนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดนะครับ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ยอมแพ้ง่าย คนที่คิดลบ คนที่ชอบบ่น คุณก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีความฝันจริงจัง กล้าคิด กล้าทำ และไม่ยอมแพ้ พลังเหล่านั้นก็จะถูกส่งต่อให้คุณในแบบที่เงียบ แต่ว่าทรงพลังเป็นอย่างมาก บางครั้งคุณไม่ต้องได้รับแรงบันดาลใจใหม่ แค่คุณได้ร่วมเดินทางกับคนที่ไม่ยอมแพ้ นั่นก็เพียงพอแล้ว พลังชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับสนามที่คุณอยู่ และคนที่คุณคุยด้วย คุณจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดในชีวิต คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะขอบทความที่ใช้เป็นสคริปต์ของ อี พี ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ เอาไปอ่านได้ฟรีนะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ ข้อ สิบเอ็ด อย่าโทษใครนอกจากตัวเอง การโทษคนอื่นอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นในระยะสั้นๆ แต่ว่ามันทำให้เราสูญเสียพลังไปในระยะยาว เพราะว่าทันทีที่คุณโยนความรับผิดชอบออกไป ก็เท่ากับว่าคุณได้ยกอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คนคนนั้นไปด้วย การรับผิดชอบเต็มร้อยต่อชีวิตของตัวเองก็คือการยอมรับว่าชีวิตฉันอยู่ในมือของฉัน ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับคุณ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว คุณเลือกได้เองว่าคุณจะตอบสนองยังไง จงยืนอยู่ในจุดที่คุณสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าฉันไม่โทษใคร เพราะว่าฉันควบคุมชีวิตของฉันเอง คนที่กล้ารับผิด คือคนที่กล้ารับชัยชนะ กฎข้อที่ สิบสอง อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ทุกครั้งที่คุณใช้เวลาก็เท่ากับว่าคุณกำลังแลกชีวิตบางส่วนของคุณออกไป โดยที่คุณไม่มีทางเอากลับคืนมาได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องเลือกว่าอะไรที่คู่ควรกับเวลาของคุณจริงๆ หน้าจอโทรศัพท์ที่คุณเลื่อนไม่รู้จบ คำพูดคนที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณเลย การประชุมที่ไม่มีจุดหมาย เหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้ลักพาเวลาที่มาในคราบของความเคยชิน ถ้าคุณไม่ปกป้องเวลาให้เหมือนกับปกป้องเงินของคุณ คุณก็จะหมดตัวโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ สิ่งที่ล่อลวงคุณมากที่สุดในโลกนี้มักจะไม่ได้สำคัญที่สุดสำหรับคุณ กฎข้อที่ สิบสาม จงมีความมั่นใจที่เกินจริงในตัวเองบ้างในบางเวลา บางครั้งคุณต้องมั่นใจมากกว่าความจริง เพราะว่าถ้าคุณไม่เชื่อในตัวเองก่อน แล้วใครจะเชื่อคุณ ความมั่นใจแบบไร้เหตุผลในบางช่วงเวลา ความมั่นใจแบบไม่ต้องอาศัยตรรกะใดๆในบางครั้ง อาจจะเป็นสะพานที่พาคุณก้าวข้ามความกลัว และก็ไปถึงในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะทำได้ ถ้าคุณมองตัวเองเหมือนคนธรรมดา คุณก็จะทำแบบธรรมดา แต่ถ้าคุณมองตัวเองแบบเหมือนนักรบ สมองและร่างกายของคุณก็จะทำตามคำสั่งนั้นทันที ความสำเร็จเริ่มจากการกล้าคิดว่าฉันทำได้ ทั้งที่อาจจะยังไม่เห็นหลักฐานเลยสักนิดว่าคุณจะทำได้ กฎข้อ สิบสี่ อย่าไล่ตามคำชื่นชม ยกย่อง และเยินยอ การไล่ตามคำชมคือการยกหัวใจของเราให้ไปอยู่ในมือของคนอื่น เมื่อคำชมหมด ใจเราก็หายไปด้วย แต่ถ้าคุณยืนบนคุณค่าที่มาจากภายในตัวของคุณ คุณจะไม่หวั่นไหวกับการยกย่อง หรือแม้แต่การดูถูกดูหมิ่น เพราะว่าคุณไม่เคยให้คนอื่นเป็นเจ้าของจิตใจคุณตั้งแต่แรกมาแล้ว การไม่แคร์คำชม ไม่ได้แปลว่าคุณหยิ่งผยอง แต่ว่ามันคือการเลือกที่จะมีสติแทนที่จะให้เสียงจากภายนอกมาคุมเกมชีวิตของคุณนะครับ ถ้าคุณยังต้องรอให้คนอื่นบอกว่าคุณเก่ง คุณถึงจะมีความสุข ก็แปลง่ายๆว่าคุณยังไม่เก่งพอ กฎข้อที่ สิบห้า เลือกคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ หลายคนเลือกทำมากแทนทำให้ลึก แต่ว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างได้ มันมาจากการทำสิ่งหนึ่งให้สุด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดจากการทุ่มเทลงกับบางสิ่งบางอย่างอย่างตั้งใจมาก เลือกอย่างที่ใช่ แล้วก็ลงทุนเวลา ลงทุนพลังงาน แล้วก็ลงทุนพลังใจไปอย่างลึกซึ้ง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งถึงร้อยเรื่อง แค่เก่งเรื่องเดียวให้มากพอ ก็พอแล้ว สิ่งที่ลึกจริง มักจะไม่ดัง มักจะดูนิ่ง แต่ว่ามันจะอยู่ได้นานกว่าเสมอ ข้อ สิบหก อย่าหักโหมเกินไป การลุยไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดพัก ไม่ได้แปลว่าคุณแข็งแกร่งนะครับ มันอาจจะแปลว่าคุณกำลังหลอกตัวเองว่าทนไหว การพักบ้างไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่ว่ามันคือกลยุทธ์ของคนที่เข้าใจเกมชีวิตระยะยาวนะครับ เครื่องยนต์ทุกเครื่องที่วิ่งตลอดเวลาไม่พักเลย จะพังเร็วกว่าปกติ หัวใจก็เช่นกัน จงรู้จักฟังสัญญาณจากภายใน อย่ารอให้ความเหนื่อยล้าเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังแล้วจึงค่อยหยุด การหยุดอาจจะเป็นทางลัดที่ดีที่สุดเพื่อไปต่อให้เร็วกว่าเดิม ข้อ สิบเจ็ด ถ้าใครดูถูกคุณ คุณก็อย่าดูถูกตัวเองตามพวกเขาไปด้วย ไม่มีใครในโลกนี้ที่รู้จักคุณดีเท่ากับตัวคุณเอง เสียงดูถูกที่มาจากคนอื่น ไม่ใช่เครื่องตัดสินความสามารถ แต่ว่ามันคือกระจกที่สะท้อนถึงความกลัวหรือว่าความไร้คุณภาพของคนที่พูดเองต่างหาก อย่าให้คำพูดของคนอื่นกลายเป็นแผลในจิตใจของคุณ ถ้าคุณยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง คุณก็จะไม่หวั่นไหวกับสายตาที่ประเมินคุณต่ำเกินไป เพราะว่าคุณรู้ดีว่า คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่แม้แต่พวกเขาก็ยังตามคุณไม่ทัน ไม่มีใครสามารถดูถูกคุณได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตให้พวกเขาทำนะครับ ข้อ สิบแปด อย่ายอมรับความธรรมดา คุณเกิดมาเพื่อมากกว่าการอยู่รอดไปวันๆนะครับ คุณเกิดมาเพื่อเปล่งประกายในแบบของคุณ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เดินไปตามทางที่ปลอดภัยอย่างเดียวเสมอไป แต่ว่าโลกจะจำชื่อคนที่กล้าทำมากกว่าคนอื่น อย่ายอมให้ชีวิตถูกจำกัดด้วยความกลัว หรือคำว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว ถ้าหัวใจของคุณยังไม่พอ นั่นคือสัญญาณว่ายังมีอะไรที่รอคุณอยู่ข้างหน้า อย่ายอมจบแค่คำว่าพอใช้ได้ ถ้าหัวใจของคุณโหยหาสิ่งที่ดีที่สุด กฎข้อที่ สิบเก้า มีชีวิตอย่างตั้งใจ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วหวังจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง แต่นั่นคือสูตรสำเร็จที่รับประกันได้ว่าจะนำพวกเขาไปพบกับความว่างเปล่า ความตั้งใจไม่ใช่เรื่องของเป้าหมาย แต่มันคือพลังในการเลือก เลือกสิ่งที่ทำ เลือกวิธีคิด เลือกเส้นทางชีวิต แล้วก็ลงมือทำอย่างมีเจตนา ทุกวินาทีคือการลงทุน จงถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่นี้ พาฉันไปไหน ชีวิตจะไม่เปลี่ยน ถ้าคุณไม่เริ่มเลือก กฎข้อที่ ยี่สิบ อย่าเลือกเส้นทางที่ง่ายที่สุด ถ้ามีสองทางเลือกที่คุณตัดสินใจเลือกไม่ได้ ให้ตัดสินใจเลือกทางที่ยากกว่าเอาไว้ก่อนเสมอ ทางที่ง่ายไม่เคยพาใครไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความสบายคือกับดักที่ดูเหมือนไม่เป็นพิษ แต่ว่าจริงๆแล้วมันกัดกินแรงขับเคลื่อนภายในอย่างเงียบเชียบ เส้นทางที่มีแรงต้านมากกว่า จะสร้างกล้ามเนื้อชีวิตที่แข็งแรงกว่า ถ้าคุณกล้าที่จะฝ่าฟันในเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเดิน คุณก็จะได้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้ อย่าถามว่ามันง่ายไหม ให้ถามว่ามันคุ้มไหมที่จะเดินผ่านมันไป ถ้าทำ ยี่สิบ ข้อนี้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วคุณก็จะปลุกพลังของโหมดอสูรในตัวคุณขึ้นมาใช้งานได้อย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งทำได้มาก คุณก็ยิ่งปลุกพลังอสูรที่ทรงพลังตัวใหญ่มหึมาได้มากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพลังที่แรงกล้า มีความสุข และก็ประสบความสำเร็จกันสูงสุดนะครับ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจาก อี พี นี้ หรือว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าช่องนี้มีการเปิดรับสมาชิกช่องด้วยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้อ่านบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของคลิปในช่องนี้ทุกคลิป ครบทั้งหมดไม่มีตกหล่นมากกว่า หกร้อยหกสิบ บทความที่ทรงคุณค่านะครับ เป็นเนื้อหาที่ผ่านการคัดเลือกและก็เรียบเรียงอย่างพิถีพิถันโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่องนี้นะครับ เพื่อให้คุณอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์ Ebook ให้คุณได้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ให้คุณได้พัฒนาตัวของคุณเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นนะครับ ใครที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ก็อย่าพลาดการสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้นะครับ คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนมี Ebook ดีๆหลายร้อยตอนเอาไว้อ่าน และพิเศษสุดคุณจะได้ดูคลิปพิเศษที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะดูได้อีกด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ